และหลังจากนั้นก็ไปเปิดตัวกับอุทัยธานีทันควันเลยนะครับแม่ก็คืออุทัยเนี่ยนะครับเปิดตัวประมาณสัก4 โมงเย็นนะครับจากนั้นอีกไม่ถึง5 นาทีซึ่งกรณีของอุทัยเนี่ยตามที่ได้รับรายงานมาก็ได้ยื่นดีลให้นะครับแต่ปรากฏว่าดีลนั้นเนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจไม่ค่อยโดนใจนักเตะเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะกับแนวคิดที่จะให้ที2 ที3เป็น semi-pro นะครับคุณผู้ชมเห็นแย้งกับผมได้นะมาคอมเมนต์กันได้นะฮะมาพูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับอันนี้คลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูข่าวคราวตลาดซื้อขายไทยลีกกันหน่อยนะฮะตอนนี้ก็กำลังคึกคักเลยนะครับซึ่งก็เป็นข่าวของเมืองทองนะครับมีข่าวเปลี่ยนแปลงออกมาแบบรัวๆเลยนะครับหลังจากที่ปิดซีซั่นกันไปนะครับในเรื่องของตัวกุนซือก็รู้กันแล้วนะครับว่าโค้ชจีโน่เนี่ยจะไม่ได้ต่อสัญญานะครับซึ่งล่าสุดนะครับก็มีการแถลงอำลากันไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถัดจากนั้นเนี่ยไม่นานนะครับในวันเดียวกันเลยและหลังจากนั้นก็ไปเปิดตัวกับอุทัยธานีทันควันเลยนะครับแม่ก็คืออุทัยเนี่ยนะครับเปิดตัวประมาณสัก4 โมงเย็นนะครับจากนั้นอีกไม่ถึง5 นาทีนะครับเมืองทองก็โพสต์อำลาโค้ชจีโน่เหมือนกันนะครับนะฮะเหมือนนัดกันมาเลยนั่นเองนะคุณผู้ชมก็จบไปนะครับทีนี้ในเรื่องของโค้ชที่จะมารับงานต่อทุกคนก็น่าจะทราบกันแล้วนะครับนั่นก็คือโค้ชอ้นรังสรรค์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวก็คงจะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้ตามมาแน่นอนนะครับก็รอติดตามแล้วกันนะครับ ในส่วนของโค้ชจีโน่นี่ก็ตามรอยมิลอสโจซิกไปเลยนะครับนะฮะจบกับเมืองทองไปต่อกับอุทัย <laughs> แถมลักษณะคล้ายกันเลยนะครับก็คือจบด้วยการพาทีมเป็นรองแชมป์บอลถ้วยนะครับนะฮะเหมือนกันเลยด้วยนะครับแม่บังเอิญจริงๆนะคุณผู้ชมอ๋อแล้วก็เมืองทองเนี่ยก็ได้เปิดตัวมิเกลแคมเทอร์นะครับแนวรับวัย30 ปีดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับก็เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับแต่ว่าก็สามารถขยับไปเล่นเซนเตอร์ฮาฟได้ด้วยนะครับเล่นได้2ตำแหน่งเลยเท่ากับว่าเริ่มเดินหน้าเสริมทัพแล้วสำหรับเมืองทองนะครับไม่รีรอแล้วด้วยนะครับซึ่งในเนื้อหาข่าวที่แถลงก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆนะสำหรับนักเตะใหม่นะครับให้แฟนๆกิเลนผยองก็รอติดตามนะครับนะฮะอันนี้ในส่วนของนักเตะขาเข้านะ ทีนี้ไปติดตามในเรื่องของนักเตะขาออกกันบ้างของเมืองทองนะครับที่จะอำลาทีมนะครับคนแรกนะครับที่แฟนๆสนใจมากเลยนั่นก็คือประเด็นของพิชาอุทรานั่นเองนะฮะกัปตันทีมคนเก่ง ปรากฏว่าในเมื่อโค้ชจีโน่เนี่ยไปคุมทัพอุทัยธานีนะครับซึ่งก็ผมได้รับข้อมูลมาว่าอุทัยธานีเองก็สนใจนะครับแล้วก็หวังจะทำเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับโดยโดดมาร่วมแจมกับดีลนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะล่าลายเซ็นของพิชาอุทรานั่นเองนะฮะเพื่อที่จะล่าลายเซ็นของพิชาอุทราอีกทีมหนึ่งนะครับนะฮะเพราะหวังว่าจะมาพ่วงกับกรณีที่โค้ชจีโน่มานะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทางพิชาเนี่ยผมเคยได้รับข้อมูลมานานแล้วว่านะครับได้ไปตกลงสัญญาปากเปล่ากับแบงคอกมานานแล้วนะครับอารมณ์ประมาณว่าแบงคอกเองก็เหมือนเรอัลมาดริดเลยนะครับที่ รอจนนักเตะหมดสัญญาไปก่อนนะครับซึ่งกรณีของอุทัยเนี่ยตามที่ได้รับรายงานมาก็ได้ยื่นดีลให้นะครับแต่ปรากฏว่าดีลนั้นเนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจไม่ค่อยโดนใจนักเตะเท่าไหร่นะครับอีกทั้งแบงคอกเองก็จริงใจที่จะเซ็นสัญญากับทางพิชาด้วยนะครับสามารถที่จะควักจ่ายได้ตามที่เคยคุยกันไว้นะครับคือต้องบอกว่าไม่บิดพลิ้วแหละนะครับซึ่งถ้าลอง BU บิดดิวนี้ดินะครับอุทัยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นเลยนะครับอาจจะตัดหน้าก็เป็นไปได้นะครับแต่ก็ไม่น่าจะพลิกอะไรแหละก็สุดท้ายแล้วก็น่าจะลงเอยกันได้ด้วยดีนะสำหรับพิชานะที่จะไปอยู่กับแบงคอกนะครับแฟนๆกิเลนผยองก็แอบเซ็งแหละนะครับเพราะว่าเหมือนเจออาถรรพ์เลยนะครับใครเป็นกัปตันทีมทีไรเนี่ยมักจะมีปลายทางที่จะย้ายออกจากทีมไปนะครับ ก็จริงนะก็ทำไงได้นะคุณผู้ชมนะครับมันเป็นนโยบายของสโมสรนะครับมันก็เป็นแบบนี้แหละทำใจกันไปแล้วกันนะฮะนั่นคือเรื่องของข่าวตลาดซื้อขายไทยลีกนะครับไปต่อกันที่ข่าวไทยลีกกันหน่อยนะฮะในเรื่องของประเด็นแยกลีกนะครับคือตอนนี้เนี่ยเริ่มมีแนวคิดอะไรต่างๆออกมาเรื่อยๆแล้วโดยเฉพาะมาจากปากของโต้โผใหญ่นะครับอย่างลุงเนวินนั่นเองนะครับล่าสุดเนี่ยลุงเนวินได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าได้มีนโยบายนะครับเสนอให้กับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับว่าให้ปรับไทยลีก2กับไทยลีก3เนี่ย เป็นรูปแบบ semi-pro league นะครับเพื่อที่จะได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐนะครับหากว่ามีการแยกไทยลีก1ออกมาบริหารจัดการเรื่องสิทธิประโยชน์กันเองนั่นเองนะฮะซึ่งก็จะย้อนกลับไปสมัยนู้นเลยนะครับปี 2008 อะไรนู้นแหละนะฮะที่ไทยลีกของเราเนี่ยยังไม่เป็นแบบทุกวันนี้นะครับนะฮะมันมี semi-pro league มาสมัยนู้นเลยนะครับซึ่งลุงเนก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้ครับก็บอกว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า T2 กับ T3 เนี่ยยังไม่ถึงขั้นเป็นลีกอาชีพจริงมันเป็น semi-pro league ซึ่งถ้าเป็น semi-pro league อยู่เนี่ยเราก็สามารถมีรายได้ส่วนหนึ่งจากกองทุนกีฬาเข้ามาสนับสนุนได้ตัวเรายังไม่ได้เป็นมืออาชีพจริงดังนั้นใน2ลีกก็เป็น semi-pro ไปเพื่อให้ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ ในขณะเดียวกันไทยลีก1เนี่ยก็จะสนับสนุนรายได้ที่เกิดขึ้นเองบางส่วนไปให้มันจะทำให้ฟุตบอลไทยไปต่อได้ตนเองเนี่ยไม่ได้ด้อยค่า T2 แล้วก็ T3 นะแต่ความเป็นที่นิยมความแข็งแรงของระบบทีมการจัดการทีมแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยรวมถึงรายได้มันยังไม่ถึงขั้นอาชีพเพราะฉะนั้นควรจะเป็น semi-pro ไปก่อนนะครับอันนี้คุณเนวินเผยกับเมนสแตนนะฮะทีนี้กลับมาในส่วนตัวผมแล้วกันนะครับในฐานะคนทำข่าวบอลไทยแล้วก็คลุกคลีกับฟุตบอลเจลีกนะครับซึ่งก็มันเป็นลีกไอคอนของเรานั่นเองครับที่เรามักจะมองว่าเขาเป็นมืออาชีพสุดๆนะครับผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะกับแนวคิดที่จะให้ T2 T3 เป็น semi-pro นะครับคุณผู้ชมเห็นแย้งกับผมได้นะมาคอมเมนต์กันได้นะฮะมาพูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเอาไปเทียบกับเจลีกใกล้บ้านเราก็ได้นะครับเจลีก1เนี่ยถ้าย้อนกลับไปนะที่เขาตั้งไข่เริ่มเป็นลีกอาชีพเนี่ยเขาแยกตัวมาทำเองเนี่ยในปี 1993 นะครับนะฮะก็ประมาณสัก30กว่าปีแล้วแต่จากนั้นเนี่ยลีกมันได้รับความนิยมมากขึ้นมีผู้ชมเยอะขึ้นบูมขึ้นมาเนี่ยกระแสมันดีเนี่ยจากนั้นเองเขาก็เริ่มขยับนะครับอีก7ปีถัดมาเขาก็เริ่มมี J2 ขึ้นมานะครับที่เป็นอาชีพตามมา โดยนโยบายของเขาก็คือเนี่ยปี 2092 นะครับฟุตบอลจะกระจายไปทั่วประเทศเหมือนกับอังกฤษเลยนะฮะซึ่งถ้าล้วงลึกไปถึงระบบของพวกเขาเนี่ยเขาใช้ระบบท้องถิ่นชุมชนนำมานะ มันเหมือนเมืองนอกเลยนั่นเองนะฮะเขาไม่ใช่รัฐรวมศูนย์รอสั่งการของงบจากกรุงเทพเหมือนบ้านเรานะครับนะฮะโดยทางท้องถิ่นญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาสามารถจัดการเรื่องของงบประมาณได้เองอะไรได้หมดเลยนะครับแต่ปัญหาของบ้านเราก็คือมันรัฐรวมศูนย์จะขยับทำอะไรเนี่ยต้องของงบส่วนกลางตายเลยทีนี้ครับคุณผู้ชม กว่าจะเบิกกว่าจะทำโครงการโอ้โหเผลอๆไม่อนุมัติด้วยนะครับกว่าจะรองบมานะครับสนามจิปาถะตายครับคนนำทีมนะครับ คือต้องอาจจะต้องควัก advance ไปก่อนด้วยซ้ำนะครับซึ่งทุกวันนี้ยังเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าท้องถิ่นกับทีมฟุตบอลเนี่ยบางครั้งเนี่ยอยู่ร่วมกันยากในบางจังหวัดอย่างเช่นมีทีมไทยลีก2ทีมนึงเนี่ยยังมีข่าวว่าทะเลาะเรื่องสนามกับอบจ.อะไรอยู่เลยใช่ไหมคุณผู้ชมนะครับก็คือเป็นเรื่องการเมืองแหละนะฮะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าคือมันเกี่ยวพันกับโครงสร้างทางการเมืองของรัฐบาลแล้วก็บ้านเราด้วยนะครับ และดูข่าวทุกวันนี้ดิบ้านเราเนี่ยนะฮะข่าวทะเลาะกันเรื่องการเมืองท้องถิ่นนี่กระจายไปอยู่ในทุกพื้นที่เลยนั่นเองนะคุณผู้ชม จะไปรอดได้ยังไงนะครับคุณผู้ชมฮะผมก็ไม่เห็นด้วยนะกับประเด็นนี้นะครับที่มัน ว่าไปถึงโครงสร้างของการเมืองเลยนั่นเองนะครับมันก็ยากที่จะทำให้ภาครัฐเนี่ยเข้ามาร่วมมือได้นะครับเพราะว่า อย่างที่เราเห็นว่าปัญหาบ้านเราถ้าเอาเงินมาลงกับฟุตบอลอย่างเดียวเนี่ยแน่นอนว่าโดนด่าคล้ายๆกับกรณีเรือดำน้ำแหละผมเชื่ออย่างนั้นเลยนะเอาจริงนะฮะถ้าแบบให้มาทุ่มกันแบบเป็นพันล้านอะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นเรื่องยากนะครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะ ผมไม่เห็นด้วยแล้วกันเรื่องนี้นะครับใครจะ เห็นแย้งกับผมและคอมเมนต์มาได้นะครับนะฮะมาพูดคุยกันได้นะครับมาแลกเปลี่ยนกันว่า เห็นด้วยอย่างไรอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับทีนี้ส่วนเรื่องของการประชุมเรื่องแยกลีกเนี่ยก็จะมีหารือร่วมกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่2มิถุนายนนี้นะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดก็ยังไม่ได้บทสรุปเลยด้วยนะครับก็รอติดตามแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ